สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ ไปตามทางโกนะครับผม ครับผมวันนี้ก็จะมาแจ้ง กฎใหม่นะครับของ Youtube นะครับผมเช้านี้ได้รับนะครับ Gmail ใหม่เข้ามา จากทาง Youtube นะครับเป็นข้อกำหนดใหม่นะครับผมที่สำคัญมากนะครับผม เป็นอย่างไรนะครับเราไปอ่านด้วยกันเลยนะครับใครได้รับบ้างนะครับ มาดูพร้อมๆกันครับ อ่า เนื้อหาก็มีประมาณว่าเรา จะออกข้อกำหนดใหม่ของโปรแกรม Partner YouTube ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ตามที่ได้แจ้งให้ทราบไปแล้วในเดือนกันยายนที่ผ่านมาโปรแกรม Partner YouTube วาย พี พี จะเปิดตัวช่องทางใหม่ เพื่อให้ครีเอเตอร์เติบโตและสร้างรายได้ มากขึ้น ซึ่งเราจะปรากฏข้อกำหนดใหม่ของโปรแกรม Partner YouTube ลงใน YouTube Studio สัปดาห์นี้ เพื่อให้คุณสามารถเปิดใช้ช่องทางเหล่านั้นได้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลง หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดก็คือพาร์ทเนอร์ที่มีสิทธิ์สร้างรายได้ จะสามารถรับรายได้จากโฆษณาที่แสดงในฟีดช็อต นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ก็คือประมาณว่า ต่อไปนี้ วิดีโอช็อตหรือว่าวิดีโอสั้นนะครับ เราจะสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับจาก ตัววิดีโอนี้นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับข้อกำหนดฉบับปรับปรุงได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับผมอ่า ถ้าเรา จะเข้าไปทำก็เข้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ เข้าไปยอมรับเงื่อนไข นะครับ กดที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ และต่อมา ฉันต้องทำอย่างไร ทำอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปคุณจะเห็น แบนเนอร์ใน YouTube Studio ที่แจ้งให้คุณทราบถึงช่วงเวลา ที่คุณสามารถอ่านและยอมรับข้อกำหนดได้ หากต้องการเริ่มรับส่วนแบ่งรายได้จากโฆษณาช็อตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปคุณจะต้องยอมรับข้อกำหนดใหม่ก่อน วันที่กำหนด หากคุณยอมรับหลัง วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ส่วนแบ่งรายได้จากโฆษณาช็อตจะเริ่มสะสมตั้งแต่วันที่คุณยอมรับ ก็ประมาณว่า ถ้าคุณยอมรับก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ รายได้จากช็อตมันก็จะเริ่ม คุณยอมรับวันไหน มันก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันนั้นนะครับผม ถ้าคุณ ยอมรับหลัง หนึ่ง กุมภาพันธ์ มันก็จะเริ่มรับเริ่มนับ หลังหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมอ่า และต่อมาหากต้องการสร้างรายได้ต่อไปนี้ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม พาร์ทเนอร์ YouTube คุณจะต้องยอมรับข้อกำหนดใหม่ภายในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม อ่า หากไม่ยอมรับข้อกำหนดฉบับปรับปรุงระบบจำเป็นต้องขอนำช่องของคุณออกจากโปรแกรม พาร์ทเนอร์ YouTube นี่แหละครับ ตัวนี้แหละสำคัญ อ่า ตัวนี้เลยสำคัญนะครับ เราฟังแล้วเราเราก็ตกใจนะ เราที่สร้างรายได้ได้แล้วนะ มันบอกว่านะครับ เขาบอกว่าหากไม่ยอมรับนะครับ ข้อกำหนดภายใน สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะ เขาจะถอดเราออกจากโปรแกรม พาร์ทเนอร์ ก็คือง่ายๆก็คือเราจะไม่สามารถสร้างรายได้จากช่อง YouTube ของเราได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปยอมรับข้อกำหนดใหม่ตัวนี้นะครับเนี่ยนี่ครับผม หากต้องการสร้างรายได้ต่อไปในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม พาร์ทเนอร์ YouTube คุณจะต้องยอมรับข้อกำหนดใหม่ภายในวันที่ สิบ กรกฎาคม อันนี้คือส่วนของข้อกำหนดใหม่นะครับ มันจะมีสอง choice นะครับ มันจะมีให้ยอมรับ ให้ยอมรับตัวสร้างรายได้ช็อตหนึ่งอย่าง แล้วก็ยอมรับข้อกำหนดใหม่อีกหนึ่งอย่าง มันจะเป็นสองอย่างนะครับ ต้องยอมรับนะครับ ก่อนวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับผม วิธียอมรับยอมรับกดตรงไหน ให้เรากดเข้ากดเข้าตรงศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้เลยนะครับศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้จากช่อง YouTube ของเรานะครับผม ยังไงก็เข้าไปทำกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ทำ YouTube นะครับ พาร์ทเนอร์ทุกๆท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะครับ เราต้องเปลี่ยนแปลงตาม YouTube นะครับ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทใหญ่ เราจะไปโต้แย้งอะไรไม่ได้นะครับ เมื่อเขาเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดใหม่ เราก็ต้องทำตามปฏิบัติตามแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไปตามทาง Go นำด้วยนำด้วยนะครับ ออกอีสานแล้วอ่าด้วยแล้วด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ